ให้เกิดอุบัติเหตุคือไม่นำสารเคมีมาเล่นนะ นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงหน้าข้อความที่ปฏิบัติถูกต้องและผิดหน้าข้อความที่ปฏิบัติไม่ถูกต้องวิธีปฏิบัติเพื่อความปลอดภัยจากอุบัติเหตุในบ้านเก็บของเล่นใส่กล่องให้เรียบร้อยวิ่งขึ้นลงบันไดนี่ไม่ควรหยิบยาจากตู้ยามาใช้โดยไม่อ่านฉลากอันนี้ไม่ควรไม่วิ่งเล่นในบริเวณที่รกทึบนี่ถูกต้องเดินจับราวบันไดทุกครั้งถูกต้องบอกให้พ่อซ่อมปลั๊กไฟที่ชำรุดอันนี้ถูกต้องบอกผู้ใหญ่เตะฟุตบอลกับเพื่อนใกล้แม่น้ำอันนี้ไม่ควรเพราะจะจมน้ำตายใช้กรรไกรตัดกระดาษแล้วเก็บเข้าที่เรียบร้อยอันนี้ถูกเพราะเป็นของมีคม นักเรียนแบ่งกลุ่มละ 4-5 คนร่วมกันเสนอแนวทางการปฏิบัติตนเพื่อความปลอดภัยจากอุบัติเหตุในบ้านและผลที่เกิดขึ้นมากลุ่มละ2แนวทางจากนั้นสรุปลงในแผนภาพความคิดแนวทางปฏิบัติตนเพื่อความปลอดภัยจากอุบัติเหตุในบ้านคืออะไร นะไม่วางของเกะกะนะไม่วาง ของ เกะกะทางเดิน นะและอะไร ก็คือ ผลที่เกิดขึ้นคือทำให้เดินทำให้ ไม่สะดุด หกล้มแขนขาหักนะ แล้วก็อะไรเก็บของมีคมเก็บของ มีคม หรือสารเคมี ไว้ ในตู้มิดชิด ผลที่เกิดขึ้นคือ ไม่ให้ โดนอันตราย ได้ นะ เมื่อได้เรียนรู้เรื่องความปลอดภัยจากอุบัติเหตุในบ้านเรียนเข้าใจได้อย่างไรเลือกคำตอบที่กำหนดเขียนลงในช่องว่างการทำกิจกรรมต่างๆในบ้านด้วยความ
ระวัง
ระมัด
ระวัง
ระวัง
ไม่ประมาท
และไม่
ประมาท ประมาท
ประมาท จะทำให้มีความ
ปลอดภัย
ปลอดภัยจากอุบัติเหตุต่างๆในบ้าน ตอนที่ 2 ความปลอดภัยจากอุบัติเหตุในโรงเรียน เมื่อกี้ในบ้านละ ตอนนี้ในโรงเรียน ในแต่ละวันนักเรียนต้องใช้ชีวิตอยู่ในโรงเรียนเป็นเวลานาน
ไม่เปิดข้างด้วย
การทำกิจกรรมต่างๆในโรงเรียนอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ อุบัติเหตุในโรงเรียนที่เกิดขึ้นบ่อย ที่พบคือ 1. หกล้มวิ่งชนกันตกจากที่สูงที่โรงเรียน 2. ถูกของมีคมบาด เช่นมีเหลาดินสอกรรไกรคัตเตอร์ 3. บาดเจ็บจากการเล่นกีฬาหรือการออกกำลังกาย 4. บาดเจ็บจากการทะเลาะวิวาทชกต่อยกันในโรงเรียน 5. ถูกของแหลมคมทิ่มตำเช่นไม้เสียบลูกชิ้นหรือตะปูตำ 2.2 พฤติกรรมที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุในโรงเรียน การวิ่งขึ้นลงบันไดปีนป่ายที่สูงปีนต้นไม้ 2. การวิ่งเล่นในห้องเรียนหรือบนอาคารเรียน 3. เล่นเครื่องเล่นด้วยความคึกคะนองประมาท 4. วิ่งเล่นในบริเวณที่รกร้างโดยไม่สวมรองเท้า 5. เล่นกับเพื่อนรุนแรงทำให้ทะเลาะกัน 6. ใช้อุปกรณ์การเรียนหรือของมีคมโดยไม่ระมัดระวังหรือนำมาหยอกล้อเล่นกับเพื่อนนะการยืนไกวชิงช้าก็ทำให้พลัดตกและได้รับบาดเจ็บนะเขาให้นั่งเขาไม่ได้ให้ยืน 2.3 วิธีปฏิบัติตนเพื่อความปลอดภัยจากอุบัติเหตุในโรงเรียนเมื่อมาถึงห้องเรียนควรตรวจดูความเรียบร้อยของโต๊ะและเก้าอี้ถ้าชำรุดเสียหายรีบบอกครูประจำชั้นให้ทราบเพื่อดำเนินการซ่อมแซมให้เรียบร้อย 2 เล่นในสนามที่โรงเรียนจัดให้เล่นและสถานที่เล่นจะต้องไม่เป็นหลุมเป็นบ่อหรือมีเศษอิฐก้อนหินหรือมีหญ้าขึ้นรกเครื่องเล่นต้องอยู่ในสภาพดีไม่ชำรุด 3 ทิ้งขยะเศษอาหารเศษแก้วไม้เสียบลูกชิ้นลงในถังขยะที่จัดไว้ให้เรียบร้อย 4. จัดเก็บอุปกรณ์และของมีคมต่างๆเช่นมีดจอบเสียมไว้ในที่เก็บและวางให้เป็นระเบียบ 5. ปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับของโรงเรียนเช่นเดินชิดขวาเมื่อขึ้นหรือลงบันไดไม่วิ่งเล่นบนหลังคาเรียนชิดขวาเมื่อขึ้นลงบันได นะ จับราวบันไดเมื่อขึ้นลงบันไดทุกครั้ง ทุกครั้งต้องจับราวบันได ไม่ห้อยโหนประตูปีนหน้าต่างและไม่ปีนต้นไม้เล่นหรือเล่นใกล้บ่อน้ำและสระน้ำเพราะจะจมน้ำตายเดินอย่างระมัดระวังไม่วิ่งโดยเฉพาะเมื่อถึงมุมเลี้ยวของตึกหรืออาคารเรียนวิ่งมาชนกันเห็นไหมมุมตึกต้องออกห่างเลยนะและไม่ควรวิ่งเล่นบนอาคารเรียนเพราะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้การเล่นและกระทำสิ่งต่างๆด้วยความระมัดระวังไม่ประมาทและไม่คึกคะนองจะช่วยให้เราอยู่ในโรงเรียนได้อย่างปลอดภัยและมีความสุข นักเรียนสำรวจพฤติกรรมในโรงเรียนและเขียนเครื่องหมายถูกลงในนี้นะ การวิ่งขึ้นลงบันไดนะ การปีนป่ายบนที่สูงการวิ่งในห้องเรียนชกต่อยกับเพื่อนโยนสิ่งของใส่เพื่อนเพื่อแกล้งเพื่อนเล่นเครื่องเล่นด้วยความคึกคะนองวิ่งเล่นในที่รกร้างโดยไม่สวมรองเท้าใช้อุปกรณ์การเรียนไม่ระมัดระวังให้เรียนสังเกตภาพและตอบคำถามโดยเขียนเครื่องหมายถูกลงในหน้าคำตอบที่ถูก วางของมีคมโดยไม่ระมัดระวังนี่ไม่ควรปฏิบัติเพราะอะไรเพราะจะบาดมือได้จะบาดมือได้นะบาดมือ เล่นชิงช้าด้วยความคึกคะนอง ไม่ควรปฏิบัติเพราะอะไร นะจะหกล้มนะบาดเจ็บได้ นะถึงที่ สถานการณ์เล่นฟุตบอลไม่สวมรองเท้าไม่ควรปฏิบัติเพราะอะไร อาจเหยียบโดนของแหลมได้ โดน ของมีคม เด็กเข้าแถวซื้อของอย่างเป็นระเบียบอันนี้ควรปฏิบัติเพราะ ฝึก มีวินัย
ฝึกการมีวินัย
นะและสังคม สงบสุข นักเรียนวิเคราะห์ข้อความที่กำหนดเกี่ยวกับวิธีปฏิบัติตนเพื่อความปลอดภัยจากอุบัติเหตุในโรงเรียนและเขียนลงในช่องว่างให้ถูกต้องวิธีปฏิบัติตนเพื่อความปลอดภัยจากอุบัติเหตุในโรงเรียนนะทิ้งไม้เสียบลูกชิ้นลงในถังขยะนี่ไม่ควร ควรไหมทิ้งไม้เสียบ วิธีปฏิบัติตนเพื่อความปลอดภัยจากอุบัติเหตุโรงเรียน เขียนลงในช่องว่างทิ้งไม้เสียบลูกชิ้นลงในถังขยะอันนี้ควร ทิ้ง ไม้เสียบ ลูกชิ้น ลงใน ถังขยะอันนี้ควร เก็บอุปกรณ์การเกษตรเข้าที่หลังเลิกใช้อันนี้ควร เก็บอุปกรณ์ การเกษตร เข้าที่เดิม หลังเลิกใช้ วิ่งเล่นบนอาคารเรียนนี่ไม่ควร เล่นฟุตบอลในสนามโรงเรียนควรไหม